ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำการ Mask Layer นะครับ การ Mask Layer ก็คือการนำภาพ นะครับหนึ่งภาพมากกว่าหนึ่งภาพนะครับสองภาพสามภาพขึ้นไปเนี่ย มาทำการรวมกันให้เป็นภาพภาพเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างงานกันครับตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ในขั้นแรกนะครับนักเรียนก็ เข้าไปเปิด โฟลเดอร์รูปภาพนะครับที่นักเรียนเตรียมไว้นะครับ เราเตรียมไว้ที่ไดรฟ์ C แล้วก็เข้าไปที่ไดรฟ์ C นะครับ เข้าไปใน อย่างคุณครูเตรียมไว้ในตัวอย่างงาน Mask Layer นะครับ ตัวอย่างงาน Mask Layer นักเรียนลองเข้าไปดูด้านในนะครับ ก็จะมีภาพนะครับวิวทิวทัศน์อยู่สองภาพ นะครับ แล้วก็มีภาพนักเรียนด้วยนะครับ เอาภาพแรกขึ้นมาก่อน ภาพแรกขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมา ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับ ดอกไม้แล้วก็ภูเขานะครับนะเดี๋ยวเราจะลองรวมกับอีกภาพนึงดู นะครับ อีกภาพนึงนี้เป็นภาพเกี่ยวกับ ภูเขาน้ำแข็งนะครับนะ ซึ่งปกติมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ ดอกไม้จะไปบานอยู่บน ภูเขาน้ำแข็งนะครับ แต่ตอนนี้เราจะลองทำดูนะครับ เป็นภาพที่เหนือจริง นำภาพสองภาพเข้ามาแล้วก็จัดการย่อภาพนะครับ ตอนนี้ภาพมัน มันซ้อนทับกันอยู่นะครับ ย่อภาพขึ้นมาปุ๊บนะครับ จัดเรียงตำแหน่งให้ดี ครับ จากนั้นก็ double click ที่ตัว background นะครับ ที่เป็นกุญแจล็อกนะครับ มันขึ้นว่า layer ศูนย์กดปุ่มโอเค นะครับนักเรียนก็สามารถลากภาพนะครับนะ ไปซ้อนกับอีกภาพหนึ่งได้นะครับ ตอนนี้คุณครูลาก ภาพของทุ่งดอกไม้นะครับไปวางไว้บนภูเขาน้ำแข็งนะครับ พอลากเข้ามาเสร็จแล้วก็ปิดภาพที่ดึงเข้ามานั่นออกไปก่อนนะครับ เอาภาพ เอาภาพมาจัดตำแหน่งที่ตามต้องการนะครับ ตอนนี้คุณครูวางให้ชิดมุมด้านซ้ายมือ นะครับ ตรงนี้ว่างๆ ขวามือนี้ว่างๆใช่ไหม แล้วก็ ดึงนะครับ ดึงภาพให้มันเต็ม นะครับดึงภาพให้มันเต็มจนชิดชิดขอบด้านขวานะครับ ก่อนจะดึงได้นักเรียนก็ไปไปใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ แล้วก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรง Auto Select กับ Show Transform Control นะครับ มันก็จะมี ปุ่มอย่างนี้นะครับนะ ให้เราสามารถดึงย่อขยายได้ นักเรียนก็ดึงไปจนสุดนะครับ ชิดขอบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราเห็นว่ามันมี layer ซ้อนกันสอง layer แล้วนะครับ layer หนึ่งชื่อ background layer หนึ่งชื่อ layer หนึ่งนะครับ ตอนนี้ภาพมันซ้อนทับกันอยู่ นะครับ แต่มันยังไม่กลมกลืนกันนะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้มันกลมกลืนกันดูนะครับ ตอนนี้เรียนก็ไปกด ปุ่มที่ว่านั้นนะครับ ตามรูปภาพนะครับ กดไปนะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่าปุ่มชื่อว่า add layer mask นะครับ กดปุ่ม add layer mask พอกดปุ๊บจะได้ ปรากฏ layer ตามภาพที่เห็นนะครับ ต่อมาครับนักเรียนก็ไปเลือกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ทำ mask layer นะครับ ก็คือตัว gradient overlay นะครับ ตัวนั้นคือ gradient overlay คลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ gradient overlay นะครับ เสร็จแล้วก็ไปปรับ option นะครับ gradient gradient overlay tool นะครับ ไปปรับ option นะครับ เลือกลงมาปุ๊บนะครับ เลือกเครื่องมือตามที่ครูเลือกเลยนะครับ เป็นแบบโปร่งใสนะครับ ตรงนั้นเป็นแบบโปร่งใส เสร็จแล้วก็เลือก ทิศทางนะครับ ในการปรับความโปร่งใสก็คือ เอาตามแบบที่คุณครูเลือกนะครับ ที่ครูวงกลมไว้ เลือกเบอร์หนึ่งก่อนแล้วก็ไปเลือกเบอร์สอง จากนั้นลองดูนะครับ ว่าเราสามารถ ทำให้ภาพมันกลมกลืนกันได้ไหมนะครับ โดยการกดเมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลองลากภาพนะครับ ลองลากเส้นนะครับ จากบนลงล่าง เห็นว่ามันจะเกิดการกลืนกันนะครับ กลืนกันของวัตถุของภาพนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ ตามตัวอย่างงานนะครับ นี่ก็ค่อยๆลบขอบที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับ ซูมเข้าไปได้ครับซูมเข้าไปดูได้ นะครับ ตรงนี้สังเกตดูจะเป็นดำขาวนะครับถ้าดำขาวจะเป็นการลบ นะครับ ถ้าใครเป็นขาวดำก็กดสลับตรงนั้นมีปุ่มสลับ เอาไว้สำหรับแก้ไขว่าเราไม่อยากลบแล้วเราก็สลับขาวขึ้นมาเป็นดำ อันนี้เป็นดำขาวนะครับ ดึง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 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ระวังนิดนึงอย่าให้มัน เข้าไปในภาพที่ ตรงส่วนที่เราไม่ต้องการมากเกินไปนะครับ ดึงไปดึงไปดึงไป ถ้าดึงมากเกินไปเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม มันทะลุกลับมากลืนภาพเยอะเกินไป วิธีการแก้ไขก็คือการกด คอนโทรล Z นะครับถ้าจะย้อนหลายหลายครั้งก็ Control Alternate Z ดึงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ตามความต้องการของเรียนนะครับว่าจะให้มันเกินกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองทำดู นะครับอ่าอันนี้คุณลองประมาณนี้นะ อาจจะมีบางส่วนที่จางเกินไปเดี๋ยวเราค่อยแก้ไข นะคร ลองทำตามดูเลยนะครับลองทำตามดู อ่าถ้าซูมไปก็เห็นว่า อ่าลองสลับดูสิครับทีนี้ลองเอา เอาขาวดำนะครับทีนี้ดึงขึ้นครับทีนี้เมื่อกี้ดึงลงใช่ไหมดึงขึ้นก็จะคืนค่าคืนค่าการลบนะครับเราดึงลงมามากเกินไปปรากฏว่าภาพมัน มันซ้อนทับกันมากเกินไปแล้วก็ดึงขึ้นบ้างนะครับอย่างนี้เป็นต้น ตรงไหนอยากได้คืนก็ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ต้องใจเย็นๆนะครับมันเป็น มันเป็นงานทักษะนะครับที่จะต้องลองฝึกดูบ่อยๆ ตรงไหนอีกที่คิดว่าอยากจะให้มันคืนค่าก็ ลองซูมเข้าไปดูนะครับ ซูมเข้าไปแล้วค่อยดึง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  ถ้าจะลบก็ปรับ ปรับสีนะครับไปเป็นดำขาวนะครับแล้วก็ดึงลงดึงลง อ่าอันนี้ครูทำเป็นตัวอย่างนะครับจริงๆนักเรียนต้องเก็บรายละเอียดเยอะๆค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ครูทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เราไปเปิดภาพต่อไปนะครับเอาลองเอาภาพของ ของนักเรียนเข้ามาบ้างนะครับ ลองดูว่าเราจะทำ Mask Layer ภาพคนยังไงนะครับวิธีการก็คล้ายกันนะครับ เปิดภาพขึ้นมานะครับอ่าได้ภาพมาแล้ว ก็ไปตัดส่วนที่ไม่ต้องการก่อนนะครับอุปกรณ์ชื่อ crop ตามภาพเลยนะครับนะ ถ้าเราเอาภาพที่มีส่วนเกินเข้ามามากเกินไปเราต้องลบเยอะนะครับเราก็ตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการมาใช้ดีกว่านะครับก็ ครอบบริเวณตัวของนักเรียนนะครับ เฉพาะส่วนที่ต้องการนะครับ พอแรงเงาคุมรอบภาพแล้วกดปุ่ม enter นะครับ พอกดปุ่ม enter ปุ๊บภาพก็จะโดนตัดไป หลายส่วนเหมือนกันนะครับเหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการตอนนี้ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับคำว่า background ตรงนี้มีกุญแจล็อกอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าล็อกอยู่นี่มันจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ดับเบิลคลิกแล้วกดโอเคครับ จากนั้นนักเรียนก็ลากภาพ นักเรียนเข้าไปในตัวของ วิวทิวทัศน์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ภาพของนักเรียนใหญ่มากนะครับเราต้องย่อนะครับ ย่อให้ได้สัดส่วนก็คือต้องกดปุ่มชิป นะครับกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับเสร็จแล้วก็ดึงลูกศร ค่อยๆลากภาพลงนะครับลากภาพลง ภาพก็จะค่อยๆย่อลงย่อลงนะครับตอนนี้เราดึงภาพลงไปเรื่อย ดึงภาพลงไปดึงภาพลงไปนะครับ ดึงภาพลงไปดึงภาพลงไป โอเค ถ้าเราลากโดยไม่กดปุ่มชิปบางทีภาพของเรียนจะอ้วนบางทีก็ผอมนะครับไม่ได้สัดส่วน วิธีที่ถูกต้องคือเราต้องกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับแล้วเราค่อย เราค่อยลากนะครับย่อลงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำ Mask Layer ให้กับ รูปภาพของเรียนนะครับทีนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปคลิกเมาส์ที่ layer ภาพของนักเรียนตอนนี้ภาพของเรียนนี้ชื่อว่า layer สอง นะครับ คลิกที่ layer สอง จากนั้นก็มองลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มตามที่คุณเลือกนะครับก็คือปุ่มชื่อว่า add layer mask นะครับ กดเข้าไปก่อนจะกดได้ต้องเอาเมาส์ไปกดที่หัวลูกศร move tool ก่อนนะครับ แล้วไปกดปุ่ม add layer mask นะครับ ตอนนี้ก็จะมาทำมาลบขอบให้กับภาพของตัวเรานะครับ เป็น layer mask ตอนนี้นะครับ มาลบขอบให้กับภาพของตัวเราเพราะว่าตอนนี้รูปภาพของนางแบบเรานี่ มีรูป background เป็น เป็นโต๊ะเก้าอี้เป็นกำแพงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำ mask layer ได้เหมือนกัน นะครับก็คือตัว แปรง brush tool นะครับแปรง brush tool คลิกที่ brush tool นะครับ แล้วก็ไป ไปเลือกขนาดของหัวแปรงนะครับว่าเราจะ ใช้หัวแปรงในการ ลบมากขนาดไหนถ้าขนาดนี้คือเล็กมากหัวแปรงเราเล็กมาก ถ้าลบก็คือนานเลยกว่าจะเสร็จนะครับแล้วก็ปรับขนาดของหัวแปรง ไปเลือก option ของมันนะครับ กดลูกศรลงมาก็จะมีตรงส่วนของขนาดที่เรียกว่า master diameter นะครับนักเรียนก็ อยากได้ใหญ่ขนาดไหนล่ะนะครับนักเรียนก็ดึงเอาเลยนะครับ ดึงให้เลขมันมากขึ้นนะครับเพราะนี้ครูใส่ประมาณ ร้อยสิบ ร้อยสิบขนาดร้อยสิบนะครับ ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านั้นก็เลือกอีกครับให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าได้ตามต้องการแล้วก็ เราก็เริ่มลงมือลบนะครับ นี่คุณลองวาดดูก่อน อ่าตอนแรกนี่คือเอาใหญ่ๆเลยเราจะลบ ขอบตรงที่ไม่ได้ใช้ด้านนอกอย่างเยอะๆนี่ออกก่อนนะครับพอเราเข้ามาใกล้ๆตัวเราเราค่อย ปรับหัวแปรงให้เล็กลงนะครับ อ่ะเราจะลองลบดูนะครับวิธีการก็ไม่ยากครับตรงไหนเราอยากลบแล้วก็ไปคลิก นะครับ คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายลงไปธรรมดาเลยครับอ่าเราจะเริ่มลบ นะครับอ่าตรงนั้นเป็น opacity นะครับคือความโปร่งใส ถ้าเราใส่ไว้น้อยนะครับมันก็จะโปร่งใสน้อยถ้าใส่ไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ลบออกเยอะเลยนะครับลบออกอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่หายหมดเลยนะนะครับ ลบขอบออกก่อนนะครับ ขอบตรงที่เราไม่ต้องการใช้แต่อย่าให้โดนตัวนักเรียนนะครับ เราอย่าอย่าลบไปให้มันโดนตัวเรานะ เอาพวก บริเวณที่เราไม่ต้องการออกก่อนเยอะๆนะครับ นี่ต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันโดนตัวเรา อันใหญ่ๆก็ต้องมันใช้ลำบากนิดนึงตรง ตรงมันจะโดนเราได้นะครับแต่ว่ามันก็ดีตรงที่มัน ลบได้ทีละเยอะๆนะครับ อ่ะทีนี้หัวแปรงใหญ่เกินไปแล้วแล้วก็ต้องมาย่อหัวแปรงลงนะครับ ก็เริ่มลบอันนี้ครูจะเร่งความเร็วขึ้นนะครับนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานพอสมควรในการลบนะครับแล้วก็ ปรับขนาดของหัวแปรงให้พอดีนะครับตอนนี้ครูทำแบบเร็วมากนะเร่ง speed วิดีโอนะครับ ลบออกลบออกลบออกตรงไหนไม่ต้องการก็ลบออกไปนะครับ ค่อยๆอ่าตรงไหนตรงนี้ผิดนะครับก็ Ctrl Z นะครับ อย่าให้มันโดนตัวเรานะนะครับ อ่าลบไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ละเอียดพอนะเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปอีกนะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะครับ ซูมเข้าไปอีกนะครับ นี่เห็นไหม ต้องลบให้เห็นให้ขอบขาวๆนี่หายไปเลย นะครับ นี่ก็ต้องไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับค่อยๆ ติ๊ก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 เข้าไปนะครับนะอ่า หรือว่าตรงไหนมันใกล้ตัวเรามากแล้วก็ ไปปรับ opacity ให้มันน้อยลงหน่อยถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือโดนแล้วแหว่งเลยนะครับ แล้วก็ปรับอาจจะปรับลงให้มันเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วถ้ามันโดนตัวเราก็จะหาย หายไปแบบจางๆนิดนึงนะครับไม่ได้หายไปเลยทันทีนะครับอ่า นี่ครูลองปรับเป็นเหลือที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันใกล้ตัวเราก็ต้องระวัง นะครับ อันนี้กดซูมเข้าไปนะครับนะซูมเข้าไป เดี๋ยวจะลองลบตรงใต้วงแขนตรงนี้ดู นะครับ ติ๊ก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 เข้าไปนะครับใจเย็นๆอ่า เอาให้เนียนเอาให้เนียนเอาให้สวย อ่า เดี๋ยวจะมาลองทำตรง ตรงนี้นะครับที่นี่ถ้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนหน้าเรานี่คือเป็นรูโบเลยนะครับ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โดนหน้าแล้วก็ยังจางๆใช่ไหม นะครับยังไม่หายทันทีนะครับ นี่ทดสอบนะครับทดสอบ ความแตกต่างของเปอร์เซ็นต์ของ opacity นะครับ เรียนก็ลองติ๊ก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 เข้าไปนะครับ นี่กูทำแขนข้างเดียวก่อนนะนี่นะ เอาแขนข้างนี้ก่อน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าใจร้อนเดี๋ยวมันไม่สวย อ่าก็ค่อยลบไปนะครับ สังเกตดูว่าถ้าเราใช้ opacity อ่า เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับเราต้องกดหลายครั้งย้ำๆย้ำๆนะครับถ้าเราใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกดทีเดียวหายเลยแต่ก็อันตรายนะครับชิ้นส่วนเราจะหายได้นะครับ นี่ครูก็เลยปรับ ตรงไหนใกล้ตัวแล้วก็จะปรับ opacity ให้มันน้อยลง นะครับเพื่อความปลอดภัย อ่ะมือข้างนี้ก็น่าใช้ได้แล้วนะครับนะ อาจจะเก็บอีกนิดหน่อยนะครับ เรื่องรายละเอียดนะครับ ซอกซอนเข้าไปนิดนึงนะครับ ระหว่าง นิ้วนะครับเข้าไป อ่ะมือข้างนี้ก็เกือบใช้ได้แล้วนะครับ ก็ต้องตามไปเก็บส่วนอื่นๆนะครับนะตรงที่ยังมีรอยเยอะๆแล้วก็ไปตามเก็บนะครับตรงไหนที่ยังเป็นรอยอยู่ก็ไปทำซะนะครับทำวิธีเดียวกันกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะ ก็ไปปรับหัวแปรงก็ไปตามเก็บรายละเอียดตรงกากบาทนะครับ ยังเป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยอยู่ใช่ไหมครับอ่า ก็ไปตามเก็บตามลบให้มันเรียบร้อย นะครับอย่าให้มันเป็นรอยด่างๆนะ นะครับ อ่าสมมุติว่ามันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไฟล์ save as นะครับแล้วก็เซฟไปเป็นไฟล์ JPEG นะครับ เซฟไปเป็นไฟล์ JPEG อันนี้งานยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะแต่ครูให้ยังไปทำต่อนะครับ ตรงนี้เราบอกวิธีการทำนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ต้องไปนั่งทำใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำไปเก็บ เก็บรายละเอียดนะครับถ้าเซฟไปแก้ไขคราวหน้านะครับแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี ก่อน นะครับไฟล์ พี เอส ดี จะคงความโปร่งใสของวัตถุเอาไว้นักเรียนสามารถกลับมาแก้ได้นะตรงไหนมันมีข้อบกพร่องกลับมาแก้ได้แต่ถ้าเราเซฟเป็นไฟล์ JPEG แล้วนี่แก้ไม่ได้เลยนะนะครับ อันนี้ก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี ก่อนนะครับ แล้วก็ว่างๆก็มานั่งทำต่อกลับมาแก้ให้มัน เนียนนะครับ ลบพวกขอบขอบออกให้หมดอย่าให้มี รอยด่างรอยดำ มีขอบที่ยังมองเห็นไม่เรียบร้อยเหมือนตามงานนะครับตรงนี้ต้องไปจัดการทำมาเป็นการบ้านนะครับแล้วก็ นำส่งครูในสัปดาห์ต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่าใครตัดต่อสวยกว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ